ประตูปิดปุ๊บผมหันกลับมาเท่านั้นเองครับเท้าก็ลอยมานะครับเข้าตรงนี้ดีที่ผมใส่หมวกกันน็อก
ไม่ได้มีอะไรปกปิดสิ่งที่เหมียวทำผิดเนี่ยเหมียวก็บอกมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเหมียวยอมรับในเรื่องที่ผิดนะคะเรื่องที่ดื่มเกินปริมาณมันมีหลายๆอย่างที่
อืม ที่คนยังไม่รู้
ที่คนยังไม่รู้และประมาณเที่ยงเที่ยงคืนครึ่งอะนะคะเข้าวันที่ยี่สิบสี่ก็ด่านตรวจนะคะคือเป่าครั้งแรกใช่ค่ะ
ปรากฏว่ามันขึ้นร้อยแปด
ใช่ค่ะ
พอร้อยแปดเสร็จเขาเชิญคุณออกจากรถเลย
ใช่เขาก็ให้เทสอีกรอบหนึ่งนะคะก็ก็เป็นหนึ่งร้อยสี่มั้ง
อืม ยินดีเป่าทันทีไหม
ยินดีเป่าทันทีเลยค่ะ
มีการตกลงอะไรกันก่อนไหม
ไม่เลย ไม่เลยค่ะให้เป่าก็เป่า
อันดับแรกไม่ต้องคุยว่าคุณเมาหรือไม่เมาก่อนอันดับแรกมันพูดเลยเลยว่ากฎหมายนี่เขากำหนดเลยว่าห้ามมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่คุณเนี่ยขึ้นไปถึงร้อยแปดครั้งแรกครั้งที่สองร้อยสี่มันเกินอยู่แล้วคุณไม่ต้องแบบไม่ต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แค่นี้คุณโดนแน่นอน
ค่ะค่ะใช่ใช่
ถูกไหมฮะ คุณยินดีไหมวันนั้นหรือมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
ก็จริงๆก็ลงไปแล้วก็พอเขาบอกว่าเกินเนี่ยเราก็ถามพี่เราถามเขาว่าเราต้องทำยังไงคะแล้วเขาก็ชี้มือไปที่ด้านซ้ายของด่านเราก็เลยไปตรงนั้นแล้วเราเห็นเห็นผู้ชายสองคนแล้วมีมอเตอร์ไซค์เราก็เข้าใจว่าเขาจะพาเราไปที่อื่นเพราะมันมีมอเตอร์ไซค์จอดใหญ่จอดอยู่ตรงนั้นค่ะ
ขอโทษนะฮะสองคนนั้นคุณคุณเห็นไหมเขาแต่งชุดอะไรยังไง
ไม่ได้ไม่ได้แต่งเครื่องแบบค่ะ
ไม่ได้ใส่เครื่องแบบแต่ไม่รู้เป็นใครแต่ตำรวจให้ไปหาสองคนนี้
ก็งง ใช่เราก็งงว่าตำรวจให้ไปหาสองคนนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราอะอาจจะเหมียวเข้าใจว่าเขาจะพาเหมียวไปไหนเพราะมันมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนั้นนะคะเหมียวก็คิดว่าแบบเขาจะพาเหมียวไปไหนหรออะไรอย่างเงี้ยเหมียวก็เลยถามเขาไปว่าจะพาพี่ไปไหน
อ่า อืม
เขาก็หันกลับมาเขาก็บอกว่า แล้วแบบพี่ต้องไปไหนหรอครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมันงงๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมียวก็เลยงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเหมียวขอเดินกลับไปถามตำรวจเราก็งงสิคะเอาแล้วเมื่อกี้มันคืออะไรให้แล้วให้เราไปตรงนั้นเราก็ไปคือเราทำตามทุกอย่างที่เขาบอกหมดเลยคือเราไม่ได้ขัดขืนอะไรเลยคือ
อืม อืม
เราก็อยากทำความเข้าใจเหมือนกันว่าแล้วเราที่เราไปตรงนั้นน่ะมันมันมันอะไร ในโมเมนต์นั้นมันก็ ตอนตอนเหมียวเดินกลับมาแล้วเขาเปลี่ยนท่าที่เขาเขาเขาเหมือนกับว่าให้ไปสอนออย่างเดียวอย่างเงี้ยเหมียวก็เริ่มแบบเอะใจนิดนึงเหมียวก็มี แล้วเหมียวก็เหลือบไปเห็นตรงโต๊ะนั้นมีมีป้ายเขียนว่าห้ามถ่ายคลิปคือเหมียวรู้สึกแปลกๆอะค่ะตำรวจที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเวลาเขาทำงานแบบที่มันทำงานกับประชาชนเนี่ย ในความรู้สึกเหมียวมีรู้สึกว่าประชาชนมีสิทธิ์ตรวจสอบอยู่แล้ว
ไอ้ที่ว่าแปลกเนี่ยคืออะไร
เหมียว
คุณกำลังจะบอกว่าตำรวจเขาจะเรียกตังค์คุณหรืออยากจะขอแบบเออเงินปุ๊บแล้วคุณจะไปหรืออะไรยังให้คุณไปได้หรือยังไงเอาเอาเซนส์ของคุณ
ตอนนั้นคิดว่าเขาจะพาเหมียวไปที่อื่นเหมียวไม่ได้
คุณไม่ได้คิดว่าเขาจะเรียกเงินใช่ไหม
มันยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้น
คุณพยายามที่จะถามตำรวจว่าทำไมถึงให้เราเดินไปหามอเตอร์ไซค์ตรงนู้นแต่เขาไม่ให้คำตอบ
อืมอืมอืม ใช่ใช่
เขาบอกอย่างเดียวถ้างั้นไปสอนอ
ใช่
เหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้จบแค่นั้นมันบานปลายเป็นเพราะคุณเหมียวเองจะไม่ยอมไปสอนอ
เหมียวไม่ไปก็แต่เหมียวไม่ได้ขัดขืนนะคะแต่ตัวเหมียวไม่ได้สู้อะไรเขาเลยนะคะเพราะเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วตอนนั้นมันเป็น อย่างที่เหมียวบอกพี่หนุ่มแต่แล้วเหมียวกลัวตั้งแต่ตอนลงจากรถแล้วแหละแล้วแบบให้เหมียวไปหามอเตอร์ไซค์คือเหมียวมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ว่ามันแปลกๆอะค่ะเหมียวจะไม่ไปไหนเหมียวจะอยู่ตรงนี้เหมียวก็บอกเขาเหมียวจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนจนกว่าน้องจะตอบพี่ว่าเมื่อกี้มันคืออะไรเคลียร์พี่อยากเคลียร์ตรงนี้แล้วก็มีคนหนึ่งมาล็อกแขนเหมียวมาล็อกแขนแบบแรงมากแล้วเขามาแตะตัวเราด้วยใครก็ไม่รู้มาแตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออตอนนั้นคือแบบไม่โอเคกับ
อืม
คนกลุ่มนี้เลยถูกผลักให้ขึ้นมาตรงเบาะหลังนะคะซึ่งเบาะหลังที่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วตัวตัวคู่กรณีเนี่ยเขาก็ตามเข้ามาในในรถเนี่ยเนื่องจากมันกระทบกับรูปคดีนะคะเหมียวอาจจะตอบไม่ได้มากแต่ว่ามันมีมันมีการปะทะกันอย่างเมื่อกี้เหมียวเล่าค้างไว้ว่าเหมียวเหมียวตัวเอียงแล้วขาเหมียวถูกล็อกขาเหมียวอยู่ข้างบนเบาะนะแต่ตัวเหมียวอยู่เอียงๆแล้วแบบ
อ่า อืม
คือเราหายใจไม่ค่อยออกด้วยเราก็พยายามดิ้นดิ้นแบบดิ้นดิ้นสุดแรงเกิดให้หลุดจากล็อกเขาแล้วเราก็อยากจะให้เขาเห็นว่าเราสู้เราสู้เขานะเขาจะทำอะไรแบบคือตอนนั้นแบบมันไม่ไหวแล้ว
ถามคุณง่ายๆเลยผมเข้าใจคุณกำลังจะพยายามอธิบายว่ามันมีการชุลมุนกันผมถามนิดเดียวคุณไปถีบกระโดงคางเขาไหม
ท่านั้นค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ
คุณถีบคางเขาไหม
ไม่รู้ว่าแต่ดีถีบถีบเพื่อให้หลุดล็อกแต่เหมียวไม่รู้หรอกเหมียวไม่ได้ตั้งใจถีบไม่ได้เจตนาว่าจะค่ะ
แต่ทางตำรวจก็บอกว่าตัวคุณเองเนี่ยไปบอกเขาเลยนะบอกว่าฉันถีบเธอไปแล้วนั้นหนึ่งที
เอาเป็นว่ามันชุลมุนแล้วกันแล้วก็ เหมียวพยายามดิ้นให้หลุดจากล็อกเขาถีบเขา ถีบให้หลุดจากล็อกอะค่ะไม่ได้ถีบตัวเขา
ต่างคนต่างโดนนะคุณจะพูดอย่างนั้น
คือคือคือเหมียวก็โดนของแข็งบางอย่างเหมือนกันนะคะตอนนั้นเหมียวไม่รู้ว่ามันเกิดการเจตนาหรือเปล่านะคะเหมียวโดนของแข็งกระแทกที่ตรงนี้
แต่ไม่รู้ว่าเจตนาหรือไม่เจตนา
เดี๋ยวไว้ค่อยไปไปว่ากันก็ได้ค่ะ
คุณมีหลักฐาน
มีค่ะมีใบมีใบรับรองแพทย์ด้วย
คือทางฝั่งของพันตำรวจโทดาราธรนะฮะท่านเองก็เปิดใจนะฮะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าเขาเนี่ยนะฮะถูกคุณเนี่ยถีบหน้าจริงๆไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุเพราะมันมีการพูดได้ว่าได้ถีบหน้าเขาไปแล้ว
เหมือนตรงนี้มันหายไปเยอะเลยหายหายแล้วเขาสวนเรายังไงเขาทำอะไรยังไงนี่ไม่ได้พูดถึงเลย
เขามีสวนคุณเหรอ
ไม่งั้นจะมีใบรับรองแพทย์เหรอคะ
เดี๋ยวไปเจอในชั้นศาลมีหลักฐานทุกอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือคุณบอกคุณกำลังจะบอกว่าคุณไม่ได้โดนฝ่ายเดียว
ค่ะจริงๆทั้งทั้งตลอดทางในรถอะค่ะมีการโต้เถียงกันตลอดโต้เถียงกับเขาด้วยตัวเขาก็ยอมรับว่าเขาทำอะไรกับเราในในนั้น
อืม
conversation นั้นมีการยอมรับทั้งสองค่ะ
เขายอมรับด้วย
ใช่ค่ะ
คุณมีหลักฐาน
ใช่มี
แต่ตรงนี้เปิดไม่ได้นะ
ใช่ค่ะเขาก็บอกเขาก็ยอมรับแล้วเขาก็บอกว่าก็เป็นเพราะอะไรเขาถึงทำแบบเขาเขายอมรับด้วยค่ะเปิดไม่ได้ค่ะ แล้วก็พอลงจากรถเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีลูกน้องคนหนึ่งเขาตะโกนตะโกนอยู่ดิฉันก็เลยเหมียวก็เลยบอกเขาไปว่าเออชั้นต่ำ
อืม
ไปทางพี่เขา
มึงอะชั้นต่ำไม่ต้องมาขึ้นเสียงกับกู
ชั้นต่ำชั้นต่ำกูเป็นตำรวจเหมือนกันไป มันชั้นต่ำอะไรขึ้นไป
คนนี้คือคนที่ล็อกเหมียว
ขึ้นไปข้างบนมาบอกชั้นต่ำอะไรคนมันมนุษย์เหมือนกันไปขึ้นไป
มาทำให้เหมียวเจ็บ มึงไม่ต้องมาเสียงอย่างนี้กูก็มนุษย์เหมือนกันกูก็มนุษย์เหมือนกัน
ไปไม่คุณจะบอกว่าผมชั้นต่ำสิคุณขึ้นไป
อันนี้ไม่บ่นนะ
มึงก็กินแต่เงินเหรอ
กูพูดอะไร
มึงก็กินแต่เงินเหรอ
เออผมมีเงินเดือนนี่แหละ
แล้วคำว่าชั้นต่ำไม่ได้แปลว่ามีเงินน้อยหรือเงินมากชั้นต่ำมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมมากกว่าที่แสดงกับอีกกับอีกบุคคลหนึ่งอะค่ะจริงจริงๆตอนที่จับกุมอะตอนที่รวบอะก็ไม่เห็นแล้วนะคะเมื่อกี้ตรงฝั่งตรงตรงกล้องตรงนั้นหายไปตอนที่รวบตัวตอนที่บีบ
คนนี้เหรอ ไม่อันนี้กล้องนี้ใครถ่ายเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่ว่าคุณด่าชั้นต่ำเนี่ย
อันนี้กล้องเขามันคือมันตัดมาที่กล้องนี้เลยค่ะก่อนหน้านี้คือตอนที่รวบปุ๊บจะเห็นได้ว่าคลิปที่ออกทางสื่อโซเชียลอะค่ะ จะมีการรวบตัวใช่ไหมคะแต่ว่าไม่เห็นรายละเอียดแล้วก็ไม่เห็นตอนที่อยู่ในรถไม่เห็นเออแล้วมาตัดอีกทีนึงก็คือตอนที่อยู่สอนอเลย
คุณจะบอกว่าตัดออกมาเฉพาะในมุมที่เขาได้เปรียบถูกไหม
ในความรู้สึกเรานะคะเราเราไม่ได้ว่าเขา
อ่าในความรู้สึกของคุณ อ่ะใช่ไหมพี่ทนายอ่ะ
ใช่ครับ โดยปกติเนี่ยการจับกุมผู้ต้องหาหรือว่าการตรวจค้นเนี่ย โดยโดยโดยพรบของ ป้องกันและปราบปราม คนอุ้มหายนะฮะพูดง่ายๆมันก็ต้องมีการ ถ่ายคลิปอยู่ตลอดเวลา ในการจับกุมในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อืม
แต่ว่าไม่ทราบว่าทางทางทางคุณเหมียวเนี่ยคือ คือเห็นว่ามันเขามีคลิปบางส่วนด้านเดียวมามาเสนอต่อสื่ออย่างนี้นะครับ
อืม
ผมคิดว่าจริงๆแล้วมันต้องมี น่าจะเผยแพร่
ให้มันยาวกว่านี้
ให้ยาวกว่านี้แล้วก็จะได้เห็นว่าอะไรคืออะไร
อ่า